เรายังอยู่ในเรื่องของการคูณพหุนามด้วยพหุนามอยู่นะคะ ตรงนี้ จะเห็นว่าเลขจะเริ่มมากขึ้นนะคะ ขั้นที่ 1 เราก็นำ 3x นะคะไปแจกแจงหรือนำไปคูณนั่นเองนะคะ ไปคูณก่อน พอ 3x คูณเสร็จก็จะเป็นหน้าที่ของบวก 1 ค่ะบวก 1 ก็นำไปคูณ เราก็จะได้ว่า 3x คูณ x ได้ 3x กำลัง 2 ต่อไป 3x คูณลบ 4 บวกคูณลบได้ลบ 3 คูณ 4 ได้ 12 จึงเป็น 12x ต่อไปบวก 1 คูณ x ได้บวก 1x แต่เราไม่เขียน 1 เนาะ บวก 1 คูณลบ 4 บวกคูณลบได้ลบค่ะ เป็นลบ 4 ค่ะ จากนั้นเรามาดูว่ามี เอกนามที่คล้ายกันไหม มี ลบ 12 กับบวก x ใช่ไหมคะ เราก็เลยได้คำตอบเป็น 3x กำลัง 2 ลบ 11x แล้วก็ลบ 4 นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ข้อ 11 ค่ะ เรามี ตัวแรกที่นำไปคูณก็คือ 5p นะคะ 5p เอาไปคูณให้ครบนะ แล้วก็มีบวก 1 ค่ะนำไปคูณให้ครบเช่นเดียวกัน เราจะได้ว่า 5p คูณ 1 เอาก้อนสีแดงก่อนเนาะ 5p คูณ 1 ได้ 5p ต่อไป 5p คูณลบ 5p บวกคูณลบได้ลบ 5 คูณ 5 ได้ 25 p คูณ p p กำลัง 2 นั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะบวก 1 คูณ 1 ได้ บวก 1 บวก 1 คูณลบ 5p บวกคูณลบได้ลบก็เป็นลบ 5p ตรงไหนเป็นเอกนามคล้ายคะก็จะได้ 5p คล้ายกับลบ 5p แต่เป็นบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ก็ หายกันไปนะคะเราก็เลยได้คำตอบเป็น ลบ 25p กำลัง 2 บวก 1 นั่นเองค่ะ ต่อด้วยข้อ 12 นะคะ 3x นำไปคูณให้ทั่วถึงนะคะ จากนั้นเอาลบ 5 นะคะไปคูณนะคะ เราก็จะได้ว่า 3x คูณ 2x 3คูณ 2 เป็น 6 6x กำลัง 2 3x คูณบวก 1 ก็เป็นบวก 3x ต่อไป ลบ 5 คูณบวก 2 ลบคูณบวกเป็นลบ 5 คูณ 2 ได้ 10x ลบ5คูณบวก1ลบคูณบวกได้ลบ5คูณ1ได้5มีเอกนามคล้ายไหมคะก็จะมีที่บวก 3x ลบ 10x นะคะก็จะได้คำตอบเป็น 6x กำลัง2ลบ 7x ลบ5ยังไม่จบเท่านี้นะคะเรายังมีข้อ13และ14ต่อนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะช่วยทำข้อ14ให้นะคะ ไปลุยกันเลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็จะเอา 2x เข้าไปคูณนะคูณแบบแจกแจงนะคะขออนุญาตข้อนี้ไม่โยงสีเดี๋ยว เส้นเยอะเกินไปพร้อมค่ะ 2x คูณ 2x กำลัง2 2คูณ2แน่นอนเป็น4 x กำลัง1คูณ x กำลัง2ได้ x กำลัง3ใช่ไหมคะ ต่อไป 2x คูณลบ 3x บวกคูณลบได้ลบค่ะ2คูณ3ได้6 x คูณ x เป็น x กำลัง2ต่อไป 2x คูณบวก1ก็ได้บวก 2x เนาะเพราะจำนวนใดก็ตามที่คูณกับ1ยังคงได้เท่าเดิมต่อไปเห็นไหมคะคูณกับ1ต่อไปเราจะเอา1ไปคูณนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ตรงนี้เท่าเดิมเลยค่ะ1คูณ บวก 2x กำลัง2ก็เลยเป็น 2x กำลัง2บวก1คูณลบ 3x ก็ได้ลบ 3x บวก1คูณบวก1ก็เลยได้บวก1จากนั้นเรามาดูนะคะว่าตรงไหนมีเอกนามคล้ายบ้างมีอันนี้เนาะเป็น x กำลัง2เหมือนกันนะใช้สีเดียวกันแล้วก็ตัวนี้มี x เหมือนกันนะคะใช้สีเดียวกันค่ะจากนั้นเราก็จะได้คำตอบว่า 4x กำลัง3มีกำลัง3ต่อไปเราจะเรียงดีกรีก็เป็นกำลัง2ก็ใช้ก้อนสีเหลืองเนาะ ลบ6บวก2ได้ลบ4ค่ะลบ 4x กำลัง2ตามด้วยกำลัง1ก็คือก้อนสีฟ้านะคะบวก2ลบ3ก็ได้ลบ 1x แล้วก็บวก1เป็นอันว่า ได้คำตอบออกมาค่ะ